สวัสดีค่ะ คุณพี่มาแกะกล่องหม้อหุงข้าว SmartHome ค่ะ กล่องใบนี้สั่งมาจาก Lazada ค่ะ มาจาก SmartHome โดยตรงเลย ไม่ได้ห่ออะไรมานะคะ แปะป้าย แปะที่อยู่ บนกล่องมาโดยตรงเลยค่ะ วันนี้เราจะมาให้ดูกันนะคะ แล้วก็สาธิตให้ดูกับการเริ่มต้นใช้หม้อด้วยค่ะ หม้อก็ 1.8 ลิตรนะคะ ข้างกล่องก็มีบรรยายให้ค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็รับประกัน 3 ปีค่ะ สามารถหุงได้หลายเมนูนะคะ หุงเร็ว นึ่ง ต้มซุป โจ๊ก แล้วก็ทำเค้กได้ด้วยค่ะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ข้างกล่องก็บอกไว้นะคะว่าหน้าปัดจะเป็นดิจิตอลค่ะ ตรงนี้เปิดได้ ข้างในเป็นแบบนี้ หม้อเคลือบกันติดนะคะ เปิดแล้วค่ะ ข้างในก็บุโฟมมาอย่างดีนะคะ หิ้วกันออกมาเลยค่ะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะคะ อุปกรณ์ต่างๆน่าจะอยู่ในหม้อค่ะ มีหน้าจอดิจิตอลแบบที่เขียนเอาไว้ข้างกล่องนะคะ หมุนมาข้างหลังก็จะมีที่เสียบปลั๊กค่ะ เปิดดูข้างในนะคะ มีซึ้งมาให้ค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ ในถุงก็จะมีทัพพีค่ะ แล้วก็สายไฟ เป็นปลั๊ก3ขานะคะ แล้วก็มีถ้วยตักข้าวค่ะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ค่ะ ตัวหม้อก็อาจจะเบาๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่มีรอยขูดขีดอะไรค่ะ ส่วนทางฝาก็จะเป็นซิลิโคนนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องให้ดูนิดนึงค่ะ ดึงพลาสติกออกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ไอน้ำออกค่ะ ถอดออกได้ทำความสะอาดได้นะคะ ตัวไอน้ำนี้ก็คือรูที่จะให้ไอมันออกทะลุขึ้นมาได้เลย แต่เวลาเราใช้เราต้องปิดไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการเช็คอุปกรณ์ ที่มากับหม้อใบนี้ครบตามที่เขาแจ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการสาธิตนะคะ การใช้เครื่องไฟฟ้าครั้งแรกนะคะ จะมีกลิ่นของสารเคลือบ ตัวต่างๆที่อยู่ ในเครื่องไฟฟ้าออกมานะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการเทสโดยต้มน้ำก่อนค่ะ เราก็ใส่น้ำมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็เช็ดหม้อให้แห้งนะคะ เพื่อให้สารที่เคลือบมากับหม้อระเหยออกไปนะคะ แล้วเราก็ทำความสะอาดก่อน ก่อนที่จะใช้งานจริงหรือเอาไปใช้หุงข้าว กลิ่นก็จะออกไม่ไหม้นิดนึงนะคะ เป็นสารเคมี เริ่มเลยค่ะ เสียบปลั๊ก กดไฟนะคะ ไฟเข้าดีเรียบร้อยค่ะ เราก็จะตั้งเวลาได้นะคะ ถ้าเราตั้งไปที่ต้มมันก็จะเป็น 1.30 แต่เราเทสค่ะ เราจะปรับเวลาให้เหลือแค่ 10 นาที แค่พอที่หม้อหุงข้าวร้อนละลายสารเคลือบออกนะคะ ขณะที่รอหม้อร้อนนะคะ เราก็มาดู วิธีการ ใช้ใบการันตีค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ให้สแกนแอปนะคะ จากมือถือเลยค่ะ เป็นการลงทะเบียนนะคะ ข้างในก็จะมีรายละเอียดเป็นภาษาไทยบอกเรียบร้อยเลยค่ะว่าใช้ทำอะไรส่วนไหนเป็นยังไง ใช้กี่นาที ควันเริ่มออกมาแล้วนะคะ หม้อร้อนเร็วมากเลยค่ะ ผ่านไปแค่ 2 นาทีเอง น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะ ถ้างั้น ในเมื่อกลิ่นมันออกแล้วเราก็จะปิดเครื่องนะคะ แล้วรอให้อุปกรณ์เย็นก่อน เพื่อที่จะเตรียมไปล้างและนำมาใช้จริงค่ะ เดี๋ยวเราจะหุงข้าวจริงกันนะคะ ว่าใช้ได้ดีหรือเปล่า ถ้าใครไม่อยากรอดูก็ จบแค่นี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะดูว่าได้จริงหรือเปล่า เราดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หุงข้าวนะคะ เช็ดหม้อข้าวให้สะอาด ให้แห้งเลยค่ะ อันนี้สปีด 16 เท่าเลยนะคะ ให้ดูกดไปที่หม้อนะคะ เวลาจะไม่ขึ้นให้ค่ะ ในคู่มือบอกไว้ว่าจะขึ้นเมื่อ 10 นาทีสุดท้ายนะคะ อันนี้เราซื้อมาใช้เองนะคะ เรารีวิวเองไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด อยากจะให้เพื่อนๆดูค่ะว่าเราแกะกล่องแล้วเราใช้จริง มันได้จริงๆไหม ถ้าใครชอบถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราซื้ออะไรมาเราจะมาแกะกล่องบอกต่อกันค่ะ ว่าใช้ได้จริงไหม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรารอกันไปจนถึง 10 นาทีสุดท้ายเลยค่ะ นี่เราเร่งสปีดมานะคะ เป็น 16 เท่าค่ะ หม้อข้าวเริ่มเดือดแล้วนะคะ สังเกตจากที่น้ำและไอออกมาจากช่องลมระบายข้างหลังค่ะ เลขเตือนโชว์แล้วนะคะ 10 นาทีสุดท้าย เรียบร้อยแล้วค่ะ หุงข้าวเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็นรหัส C66 นะคะ เราก็จะปรับให้ดูใกล้ๆนิดนึงค่ะว่า ในตัวของ ไฟก็จะไปขึ้นที่ อุ่นแล้วนะคะ แล้วก็ไฟดิจิตอลก็ถึงอันสุดท้าย อาจจะมีน้ำล้นๆขึ้นมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงว่าถ้าหุงครั้งที่2จะเป็นไหม เพราะอาจจะกดไม่แน่นนะคะ วันนี้เราก็ขอสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ท่านมารับชม สาธิตของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ